เรามาดูครับว่าแผนการตลาดของบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์มีข้อดีอย่างไร เราจะมาไล่เรียงกันเป็นข้อๆกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามีสินค้าแจกทดลองฟรี และที่สำคัญครับ ไม่ต้องลงทุนสูงแต่อย่างใด ไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับสำหรับสินค้าแจกฟรีนะครับสำหรับคนใหม่ที่เข้าไปฟังในเรื่องของราวของผลิตภัณฑ์ เรื่องราวของความรู้ในเพจและกลุ่มนะครับของบริษัทนั่นเองจะมีสินค้าเซตทดลองให้ท่านได้ทดลองฟรีๆเลยทีเดียวนะครับ สินค้าของเราส่งฟรีทุกชิ้น โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า นี่เป็นเรื่องง่ายนะครับ ที่หลายๆท่านนะครับ สามารถสั่งออนไลน์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสบู่หนึ่งก้อน เราก็จัดส่งฟรีให้ท่าน เพราะฉะนั้นหมดปัญหาในเรื่องราวของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการส่งสินค้านั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะขึ้นตำแหน่งแล้วก็ดีนะครับ หรือว่ายังไม่ขึ้นตำแหน่งก็จะไม่มีเรื่องราวของการรักษายอดใดๆทั้งสิ้น รหัสนะครับ ไม่มีหมดอายุสมัครฟรีนะครับ ระบบโอนเงินแบบรวดเร็วเป็นระบบ e-wallet แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีเพจมีกลุ่มคอยสอนทำธุรกิจ ทั้งคนใหม่และก็คนเก่าโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์แต่อย่างใดก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับทำธุรกิจออนไลน์กับพวกเราได้แบบมืออาชีพ และที่สำคัญเรามีลิงก์ขยายสายงานส่วนตัวให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ให้สามารถส่งและก็ขยายสายงานของเราได้เลย แผนการตลาดดีสินค้าคัดเกรดคุณภาพยอดเยี่ยมสำหรับบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มอบให้กับสมาชิกของเรา เรามีคอร์สนะครับให้ความรู้มีแคมป์นะครับสร้างความสุข เรามี โอ พี พี เปิดโอกาสทองทางธุรกิจให้กับทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ เรามีครบสรรนะครับให้เลือกทำกันเลยทีเดียว โดยมีกูรูวิทยากรผู้มากด้วยความสามารถสามารถส่งต่อนะครับให้ระบบออนไลน์เดินได้เต็มระบบทุกพื้นที่ทั่วไทย เรามีทริปท่องเที่ยวทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับที่ได้ดูเพจของบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์ท่านจะเห็นนะครับเรามีทริปท่องเที่ยวต่างๆมากมาย มีความสุขนะครับคำว่าทำธุรกิจสร้างความสุขและสร้างเม็ดเงินในกระเป๋าของเราอย่างต่อเนื่อง อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของแผนการตลาดดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์กันเลยทีเดียว ไปดูต่อครับในเรื่องราวของสินค้าและก็ พี วี เราคัดสรรสินค้าคุณภาพไม่ต้องเยอะนะครับ แต่สินค้าของเราเน้นคุณภาพ โดยเฉพาะคลอโรฟิลนะครับที่ตอนนี้เป็น best seller ขายดีมากๆคนไหนก็ต้องรู้จักนะครับสำหรับตลาดน้ำเขียวขึ้นชื่อว่าคลอโรฟิลอัลฟันฟากรีนพัทนะครับขนาดใหญ่ขวดใหญ่แบบนี้นะครับจุที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิลิตรนะครับ คะแนน พี วี นะครับมีอยู่ ห้าร้อย คะแนนแล้วก็สบู่คอลลาเจนทองคำหนึ่งในแพ็กเกจนะครับที่ส่งให้กับลูกค้าได้ทดลองใช้ฟรีนะครับกับสินค้าทดลอง หลายคนนะครับกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็เปิดเป็นสมาชิกเปิดเป็น user ซึ่งคุณภาพยอดเยี่ยมมากๆนะครับในเรื่องราวของสบู่คอลลาเจนทองคำคะแนน พี วี ก็ หนึ่งร้อย พี วี นะครับกาแฟดูดี ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ชนิดของเรานะครับเป็นกาแฟที่เน้นสำหรับ คนที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเบาหวานความดันสามารถที่จะทานได้คัดเกรดคุณภาพอย่างยอดเยี่ยมนะครับคะแนน พี วี ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย พี วี นะครับสินค้าของเราเน้นคุณภาพจริงๆเรามาต่อครับว่ารายได้ของบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์มีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆช่องทางแรกนะครับรายได้จากการ ขายปลีกเนี่ยถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันว่าเขาได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะครับข้อสองครับรายได้จากการแนะนำตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สามครับรายได้ภายใต้องค์กร แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สี่รายได้จากการซื้อซ้ำตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าถ้ามีการซื้อสินค้าภายในบริษัทเราจะคืนเงินให้ท่าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่ห้ารายได้โบนัส active โบนัสคนขายเก่งคนขยันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายได้ของบริษัทดูดี เน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์ ห้า ช่องทางหลัก การเริ่มต้นนะครับธุรกิจที่นี่ก็เป็นเรื่องง่ายนะครับเพราะไม่มีค่าสมัครค่าสมัครฟรีนะครับที่สำคัญครับเมื่อเราเริ่มต้นทำธุรกิจเปิด user นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพียงเท่านั้นนะครับท่านก็จะมีรหัสเป็นของตัวเองนะครับขึ้นตำแหน่งแรกทันทีครับง่ายๆแบบนี้แหละครับกับบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์คือตำแหน่ง Silver สิ่งแรกที่ท่านจะได้รับนะครับก็คือสินค้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราสามารถเลือกได้เลยอย่างที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับว่าจะเลือกเป็นกาแฟก็ได้เป็นสบู่ก็ได้หรือจะเป็นคลอโรฟิลก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับเราสามารถซื้อสินค้าในครั้งต่อไปรับส่วนลดทันทีครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆมีสิทธิ์นะครับรับโบนัส Active ภายในเดือนนั้นๆนะครับก็สามารถที่จะรับได้เลยนะครับ ยี่สิบเป ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนนั้นๆ และขึ้นตำแหน่ง Silver ทันที ที่สำคัญครับ เป็นสมาชิกตลอดไปไม่มีหมดอายุ มีสิทธิ์รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ส่วนลดหรือโปรโมชั่นต่างๆ ทางบริษัทจัดสรรให้อย่างเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับ มีธุรกิจสร้างเงินล้านเป็นของตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างที่ผมบอกว่าเปิด user นะครับ หนึ่ง user หน่วยการลงทุนน้อยมากๆนะครับ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นของนักธุรกิจเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย นี่คือการเริ่มต้นกับธุรกิจดูดี เน็ตเวิร์ก อินเตอร์ออนไลน์ อย่างที่ผมบอกครับว่ารายได้จากการขายปลีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ คลอโรฟิล ขวดใหญ่แบบนี้นะครับ ราคาสมาชิก หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามารถนะครับ นำไปแบ่งหลอด เล็กแบบนี้แหละครับที่ท่านได้เห็นนี่ได้ถึง ห้าสิบ หลอด แล้วท่านลองคิดดูครับ ห้าสิบ หลอดแบบนี้นำไปขายหลอดละ หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ หลอดก็เป็นเงิน ห้าพัน บาท เมื่อเราลบต้นทุนก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะมีกำไรทันทีอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท หรือถ้าคนไหนนะครับ ถนัดที่จะลงบูธตลาดนัด สามารถที่จะนำคลอโรฟิลไปบรรจุในน้ำนะครับ ขนาดขวดเล็กแบบนี้นะครับ ได้ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด ขวด นำไปขายขวดละ ยี่สิบ บาท นะครับ ก็จะเป็นเงิน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท นำมาลบต้นทุน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านจะมีกำไรทันทีครับ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาท นี่คือกำไรขายปลีกแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำกันแล้วนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ มีเม็ดเงินมหาศาลเกิดขึ้นจากการขายปลีกแบบนี้ สุดยอดมากๆนะครับ นี่คือเรื่องราวของรายได้ที่จะเกิดขึ้นกับสมาชิกนะครับ ที่ขายปลีก และเราไปดูต่อนะครับ สำหรับแผนการตลาดของเรา ง่ายๆ เน้นความง่ายครับ เขาบอกว่ารายได้จากการแนะนำตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หก ชั้นลึก เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้ถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปแนะนำนะครับ หนึ่งคน นี่คือรายได้จากการแนะนำตรงนะครับ หนึ่งคนเราจะมีรายได้ทันทีครับ ห้าร้อย บาท ต่อ หนึ่ง user เห็นไหมครับ และถ้าเกิดเราวันนั้นแนะนำ ห้า คนล่ะ ห้า user เราจะมีรายได้ทันทีนะครับ ส องพันห้าร้อย บาท และถ้าเกิดเรามีเก่งมีความสามารถมีทีมงานเยอะนะครับรู้จักคนเยอะไปแนะนำ สิบ คน สิบ user เกิดขึ้นในวันนั้นท่านก็รับไปทันที ห้าพัน บาท เห็นไหมครับรายได้ง่ายๆแบบนี้ที่เราสามารถทำได้ และก่อเกิดรายได้จริงกับนักธุรกิจของดูดี เน็ตเวิร์ก อินเตอร์ออนไลน์ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับว่ารายได้ที่เกิดจากการแนะนำตรง หก ชั้นลึกเป็นแบบไหน ผมที่ต่างเลยนะครับว่าวันนี้เราสมัครเป็นสมาชิกตำแหน่ง Silver เราไปแนะนำนะครับชั้นลูกแค่ สิบ คน และชั้นลูกของเราบริษัทจ่ายให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ คน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก พี วี ก็คือ ห้าร้อย บาทต่อขวด ต่อ หนึ่ง user คูณด้วย สิบ คนก็จะเท่ากับ ห้าพัน บาท และถ้าเกิดลูกของเรานะครับ มีสมาชิกขยายสายงานจาก สิบ คนนะครับแนะนำไปคนละ สิบ คนละ สิบ ก็จะเกิดเป็นชั้นที่สอง ชั้นที่สองนะครับจาก สิบ คนก็จะเป็น หนึ่งร้อย คน และบริษัทจ่ายให้ชั้นที่สองนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเขาซื้อ หนึ่ง ขวด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทต่อขวดเอามาคูณด้วย จำนวน หนึ่งร้อย คนจะเท่ากับมีรายได้วันนั้นนะครับ หนึ่งหมื่น บาท เห็นไหมครับว่ารายได้เกิดขึ้นง่ายๆแบบนี้และถ้าเกิดว่าคน หนึ่งร้อย คนนะครับในชั้นนี้ไปแนะนำคนละ สิบ คนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจากร้อยคนนะครับก็จะเกิดเป็น หนึ่งพัน คนในชั้นที่สาม ในชั้นที่สามบริษัทจ่ายให้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาแค่ขวดเดียวนะนะครับห้าสิบ บาทต่อขวดคูณด้วยจำนวนคนที่เกิดขึ้นจำนวน user ที่เกิดขึ้น หนึ่งพัน คนจะเท่ากับมีรายได้วันนั้น ห้าหมื่น บาท นี่คือรายได้นะครับยังไม่พอครับถ้าคน หนึ่งพัน คนในชั้นที่สามไปแนะนำคนละสิบคนละสิบจาก หนึ่งพัน คนก็จะเป็น หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนในชั้นที่สี่แบบนี้บริษัทจ่ายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงิน ยี่สิบห้า บาทคูณด้วยจำนวนคนก็คือ หนึ่งหมื่น คนจะมีรายได้วันนั้น สองแสนห้าหมื่น บาท เห็นไหมครับตัวเลขเริ่มขยับ ยังไม่พอครับจากคน หนึ่งหมื่น คนแนะนำคนละสิบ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 เอาแค่คนละสิบพอ นะครับ จาก หนึ่งหมื่น ก็จะกลายเป็น หนึ่งแสน คนในชั้นที่ห้าชั้นที่ห้าแบบนี้นะครับบริษัทก็จ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าจาก หนึ่งแสน คน คนละขวด เป็นเงิน ยี่สิบห้า บาท เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยจำนวนคน หนึ่งแสน คน วันนั้นเราจะมีรายได้ถึง สองล้านห้าแสน บาท นี่คือชั้นที่ห้า แนะนำต่อครับจากคน หนึ่งแสน คน ไปแนะนำคนละสิบ คนละสิบ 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 ก็จะเกิดจำนวนคนภายใต้องค์กรชั้นที่หกของเรา หนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนแบบนี้ในชั้นที่หก บริษัทจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบห้า บาทคูณด้วยจำนวน หนึ่งล้านคน เป็นเงินเป็นรายได้ที่เราได้รับวันนั้น ยี่สิบห้า ล้านบาท เป็นไงครับ นี่คือรายจ่ายแบบ หก ชั้นลึก หนึ่งแตกสิบนะครับ เราจะมีรายได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท เราไปดูพีระมิดนะครับ ให้ดูเข้าใจง่ายๆ รายได้จากการแนะนำ หก ชั้นลึก ชั้นแรกนะครับ แนะนำแค่ สิบ คนเรามีรายได้ ห้าพัน บาท จนไปถึงชั้นสูงสุดคือชั้นที่ หก จำนวนคนนะครับ หนึ่งล้านคน เราจะมีรายได้ ยี่สิบห้า ล้านบาท ภายใต้องค์กรนะครับ ถ้ามีการแนะนำ user เราจะมีรายได้ทันทีนะครับ หก ชั้นลึกคือ ยี่สิบห้า ล้านบาท นี่คือความสุดยอดของรายได้จากการแนะนำ และยังไม่พอครับ รายได้ต่อมาก็คือรายได้ภายใต้องค์กร แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการซื้อซ้ำและแนะนำสมาชิก จะมีรายได้ถึง เก้า ชั้นลึก ถ้าลูกของเรานะครับมี สิบ คน ซื้อคนละ หนึ่ง ขวด จะเกิดอะไรขึ้น เอาแค่ หนึ่ง ขวดนะครับ ชั้นลูกของเรา สิบ คนในชั้นแรก บริษัทจ่ายให้จากการซื้อซ้ำคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูก สิบ คนของเรานะครับ จ่ายให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อขวดคูณด้วย สิบ วันนั้นเราจะมีรายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทันที และถ้าลูกของเราครับแนะนำต่อ มีทีมงานต่อนะครับ สิบ คนก็จะแนะนำคนละ สิบ คนละ สิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คน ในฐานงานของเรานะครับ ในชั้นที่สอง บริษัทจ่ายให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงิน เจ็ดสิบห้า บาทต่อขวดคูณด้วย หนึ่งร้อย คน เราจะมีรายได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ในชั้นที่สอง และนะครับ ถ้า หนึ่งร้อย คนไปแนะนำคนละ สิบ คนละ สิบ ก็จะเกิดเป็น หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน คนมีการซื้อซ้ำนะครับ เกิดรายได้ภายใต้องค์กร ชั้นที่สาม จ่ายให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ บาท คูณด้วยจำนวนคนก็คือ หนึ่งพัน คน จะเท่ากับ ห้าหมื่น บาท รายได้ในชั้นที่สาม ถ้าคน หนึ่งพัน คนนะครับ ไปแนะนำ user และมีการซื้อซ้ำนะครับ เกิดขึ้นในชั้นที่สี่ บริษัทจ่ายให้อีก สิบ เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพัน คนแนะนำคนละสิบคนละสิบก็จะเกิดขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนบริษัทจ่ายให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ บาท คูณด้วยจำนวน หนึ่งหมื่น คน เราจะมีรายได้ ห้าแสน บาทครับเป็นไงฮะนี่คือรายได้ที่เกิดจากชั้นที่สี่ แล้วถ้าเกิดนะครับคนจำนวน หนึ่งหมื่น คนไปแนะนำคนละสิบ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 จะก่อเกิดเป็นในชั้นที่ห้า หนึ่งแสนคน หนึ่งแสนคนนะครับบริษัทจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า บาทคูณด้วย หนึ่งแสน เราจะมีรายได้ สองล้านห้าแสน บาท ในชั้นที่ห้า และถ้าเกิดคน หนึ่งแสน คนไปแนะนำคนละสิบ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 คน ก็จะเกิดเป็น หนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนในชั้นที่หกบริษัทจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า บาทคูณด้วย หนึ่งล้าน เราจะมีรายได้ก็คือ ยี่สิบห้า ล้านบาท ในวันนั้น และนะครับถ้าเกิดคน หนึ่งล้านคนไปแนะนำคนละสิบคนละสิบคนละสิบ เกิดเป็น สิบล้านคน คน สิบล้านคนในชั้นที่เจ็ดบริษัทจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้า บาทคูณด้วยจำนวน สิบล้านคน เราจะมีรายได้วันนั้นนะครับ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ยังไม่พอครับสมาชิกนะครับจาก สิบ ล้านคนแนะนำคนละสิบคนละสิบคนละสิบก็จะก่อเกิดเป็น หนึ่งร้อย ล้านคนในชั้นที่แปดบริษัทจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย ล้านคนคูณด้วย ยี่สิบห้า บาทเราจะมีรายได้ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ในชั้นที่แปดและถ้าคนนะครับหนึ่งร้อยล้านคนไปแนะนำคนละสิบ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 แบบนี้นะครับจะก่อเกิดเป็นสมาชิกเพิ่มเติมในชั้นที่เก้าเป็น หนึ่งพัน ล้านคน หนึ่งพัน ล้านคนบริษัทจ่ายให้ในชั้นที่เก้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบห้า บาทคูณด้วย หนึ่งพัน ล้านคน เราจะมีรายได้สูงสุดในวันนั้นก็คือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่คือรายได้ภายใต้องค์กร แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้า ชั้นลึกเราไปดูในเรื่องราวของพีระมิดนะครับเข้าใจง่ายๆในชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งมีสิบคนนะครับเรา แนะนำเขามีการซื้อซ้ำ เราจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทลึกไปถึงชั้นที่เก้านะครับมี หนึ่งพัน ล้านคน จะมีรายได้นะครับภายใต้องค์กรเก้าชั้นลึกคือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่คือเรื่องราวของรายได้นะครับที่จะก่อเกิดในบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์มหาศาลนี่คำนวณในแค่หนึ่งแตกสิบเท่านั้นนะครับ บริษัทของเรานะครับไม่มีเพดานในการแนะนำเราสามารถเป็นหนึ่งแตกร้อยหนึ่งแตกหมื่นหนึ่งแตกพัน รายได้ก็จะมหาศาลขึ้นตามทวีคูณนี่เขาเรียกว่ากฎทวีคูณรายได้นะครับนี่คือเรื่องราวของแผนการตลาดและที่สำคัญครับเรามีโบนัส Active โบนัส Active สำหรับคนขยันเราจะจ่ายและก็นับนะครับ พี วี ในเดือนนั้นๆนะครับจะจ่ายรายได้ให้ไม่เกินวันที่ห้าสำหรับคนขยันขายเก่งนะครับให้เงินแบบฟรีๆเลยตรงนี้นะครับสมมติว่าวันนั้นเดือนนั้นนะครับเราขายได้ หนึ่งหมื่น พี วี หรือสามารถ ขายเข้าตัวเองนะครับปิด Diamond เลยเนี่ยเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น พี วี เราจะได้รับโบนัส Active ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเอา หนึ่งหมื่น พี วี คูณด้วยจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะรับเงิน โบนัส Active สองพัน บาท นะครับแบบนี้ตามแผนรายได้โบนัส Active ที่ท่านทำได้นะครับถ้าเป็นนะครับ สองหมื่นห้าพัน พี วี ก็รับ ห้าพัน บาท ห้าหมื่น พี วี รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับและถ้าเกิดเป็นนะครับ หนึ่งแสน พี วี รับ สองหมื่น บาท สองแสน พี วี รับ ห้าหมื่น บาทแบบนี้คือโบนัส Active โบนัสสำหรับคนขายเก่ง นี่คือเรื่องราวของ รายได้แผนการตลาดและที่สำคัญนะครับไม่ต้องรักษายอดสินค้าส่งฟรีทั่วประเทศ และที่สำคัญครับตำแหน่งของเรามีอยู่ห้าตำแหน่ง เกียรติยศ นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ก่อเกิดเป็น สี่พัน กว่ารหัสภายในแค่เจ็ดเดือนนั่นหมายความว่า ธุรกิจออนไลน์ตอบโจทย์ในยุคสมัยนี้ได้อย่าง ถูกต้องและเราก็มาถูกทางตำแหน่งนะครับมีตำแหน่ง Silver หน่วยการลงทุนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือ ห้าร้อย พี วี เราจะได้รับโบนัสแนะนำสองชั้น รายได้ภายใต้องค์กรเกิดการซื้อซ้ำ หนึ่งชั้น ตำแหน่งที่สอง Gold นะครับลงทุน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็คือ สี่พัน พี วี เราจะได้รับโบนัสแนะนำสี่ชั้นลึก รายได้ภายใต้องค์กรจากการซื้อซ้ำสองชั้น และตำแหน่งที่สามตำแหน่งแพลตินัม ลงทุน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทมี เจ็ดพัน พี วี เราจะได้รับโบนัสแนะนำสี่ชั้นลึก รายได้ภายใต้องค์กรซื้อซ้ำสามชั้น และตำแหน่งที่ทุกคนตอนนี้มีเยอะมากในบริษัทของเราคือตำแหน่ง Diamond ลงทุน สามหมื่น บาทมี หนึ่งหมื่น พี วี จะได้รับโบนัสแนะนำสี่ชั้นลึก รายได้ภายใต้องค์กรจากการซื้อซ้ำเจ็ดชั้น และตำแหน่งสูงสุด ของบริษัทเราก็คือบริษัทดูดีเน็ตเวิร์คอินเตอร์ออนไลน์ตำแหน่ง Crown Diamond ซึ่งตรงนี้นะครับคุณสมบัติ ถ้าทำได้ก็คือแนะนำตรงชั้นลูก หนึ่งร้อย Diamond ท่านจะขึ้นตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ก็คือ Crown Diamond จะได้รับโบนัสแนะนำถึงหกชั้นลึก รายได้ภายใต้องค์กรซื้อซ้ำเก้าชั้นลึก อย่างที่ผมบอกครับว่าวันนี้นะครับหลายๆคนที่ได้เข้ามาบริษัทดูดีเน็ตเวิร์กอินเตอร์ออนไลน์ ตอบโจทย์ในเรื่องราวของธุรกิจออนไลน์ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นนะครับหลายๆคนที่กำลังมองหาธุรกิจสีขาว ธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้จริงๆโดยที่ มี coaching ต่างๆมีเพจนะครับคอยสอน และก็มีผู้วิสัยทัศน์ที่มากด้วยความสามารถเพราะฉะนั้นเจอกันที่ Crown Diamond สวัสดีครับ